สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนวอลเลย์หลังจากที่จบศึกซีวีลีกสนามแรกที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพ แล้วไทยของเราก็ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นสูสีมากๆกับเวียดนาม แต่ก็ยังคว้าแชมป์มาได้ แล้วล่าสุดทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการประกาศรายชื่อสาวไทยลุยศึกซีวีลีกที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในสนามที่ 2 แล้วครับ ประกอบไปด้วยบอลเร็ว 1 นางสาวทัดดาวนึกแจ้ง 2 หัตถยาบำรุงสุข 3 วิมลรัตนพันธ์ ลิบโบโล ปิยนุชแป้นน้อย นิชากร วันศุกร์ น้องอิง U20 ดาวรุ่ง ลิโบโลดาวรุ่งที่แฟนๆหลายคนจับตามองนั่นเองครับ งานนี้น้องก็ได้ติดมาเล่นทีมชาติครั้งแรกกับพี่ๆแล้ว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยครับ รอดูฟอร์มน้องเลย ขอให้น้องทำให้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกดดันเชื่อว่าพี่ๆก็ให้กำลังใจน้อง แล้วน้องก็น่าจะทำได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าในรายการ U20 ที่ผ่านมา น้องก็มีการขุดที่สุดปังมากๆ แล้วในที่สุดน้องก็ได้ติดมาเล่นกับพี่ๆจริง ๆ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยครับ มาต่อกันที่บีหลังได้แก่พิมพิชยา ธนัชชา แล้วก็มาต่อกันที่ตัวเซตได้แก่พรพันธ์เกิดปราดณัฐนิชาใจแสน แล้วก็มาที่ตำแหน่งหัวเสาครับ มีทั้งหมด 5 คนประกอบด้วยชัชชุอรโมกศรี วิภาวีสีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ และดอนพรสินโพ นี่ก็คือรายชื่อสาวไทยที่เตรียมลุยศึกซีวีลีกสนามที่ 2 ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มีน้องใหม่ดาวรุ่งสดใหม่หนึ่งคน ก็คือน้องอิงนั่นเองที่เราได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องในชุด U20 ในรายการที่ผ่านมาแล้วก็เข้าตาแฟนๆ มากๆ งานนี้ก็ต้องมารอดูการเล่นของน้องครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้อง เพราะว่าแอดมินเชื่อได้เลยครับว่า ติดทีมชาติแบบนี้ทางสมาคมก็น่าจะเล็งเห็นแล้วว่า น้องมีความสามารถมีศักยภาพ ที่อนาคตอาจจะขึ้นมาทดแทนพี่ๆได้ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ วันหนึ่งน้องอาจจะมาเป็นตัวหลักลิบโบโลของทีมชาติไทยของเรา เคียงคู่กับน้องแบมแบม จิดาภาของเราก็ได้ครับ สู้ๆครับ